วันนี้เราจะ ลองทำขนมตาลนะคะทำสองเมนูเลยอันนี้เป็นเค้กขนมตาลใส่ข้าวโพดใส่มะพร้าวแบบนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ วุ้นวุ้นตาลนะคะรอมันเซ็ตตัวใส่น้ำปูนใสถ้าไม่ได้เรื่องเดี๋ยวจะไปซื้อผงวุ้นมาใส่ นี่เปิดตำราทำนะ คั้นคั้นคั้นแล้วก็กองกองกองใส่น้ำปูนใส ถ้ามันไม่แข็งตัวก็ค่อยไปซื้อวุ้นมาใส่ นะคะก็ทดลองทำดูอันนี้ก็เป็น จะทำแบบคล้ายๆเค้กกล้วยหอมนึ่งใส่แป้งแพนเค้กที่เหลือ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านี่ค่ะอันนี้กำลังลองนะทดลองดูว่าจะฟูหรือจะเดี้ยงนะคะนี่ค่ะไม่เป็นไร นักชิมรออยู่แล้วนักชิมบอกไม่ต้องห่วงอื่นถ้ากินไม่ได้เดี๋ยวฉันพวกฉันจะ ช่วยชิมให้ <laughs> นะคะเพราะว่าใส่แป้งใส่ไข่ใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่กะทิ แทนนมสดนิดนึงนะคะ เค้กแบบเราเปิดตำราเค้กกล้วยหอมแบบนึ่งแต่อันนี้เราทำเค้กลอนตาลแบบนึ่งแล้วก็ผงวุ้นตาลนะคะ เอฟ ซี แล้วก็จะนึ่งประมาณยี่สิบห้านาทีทดลองดูก่อนเนาะ ทดลองดูก่อนว่าไอ้นั่นนั้นโอเคไหมถ้าดีเราก็จะมานี่ใส่ถาดนะคะ นี่ค่ะใส่อ่า ตาลใส่ตาลที่เราบีบมานะคะเนี่ย เนื้อตาลแล้วก็พอดีมีข้าวโพดมะพร้าวอ่อนกินน้ำมันไปก็เนื้อมันมาใส่นะคะถ้าเกิดไม่สำเร็จเดี๋ยวเราจะทำเป็นแพนเค้กหรือว่าบ้าบินนะคะ <laughs> เราดัดแปลงได้หมดแล้วค่ะเนาะขอให้มันแบบว่าเหมือนขนมครกอ่ะเออ บ้าบินกระทงกระทะก็ทำกินมาแล้วค่ะคือบางๆนะม้วนๆก็คือเอาแป้งผสมไข่ผสมกะทิผสมน้ำตาลเกลือใส่เบกกิ้งโซดาด้วยนะเปิดตามสูตรแต่ไม่มีแต่ผงฟู เอฟ ซี แล้วรอดูซิว่าสูตรของเราจะกินได้ไหมค่ะเพราะว่าเคยทำกินเองนะเค้กกล้วยหอมยีๆแล้วก็ซื้อแป้งแพนเค้กมาใส่ นะคะผสมไปแป้งกระจงกระเจ้าแป้งมันนิดหน่อยโอ้ยไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้มันเราเป็นนักทดลองอยู่แล้วค่ะ ข้าวโพดก็มีเนี่ยเดี๋ยวดีไม่ดีก็เอาใส่กระทะหลุมเหมือนข้าวจี่นะคะเป็นอ่าบ้าบินก็ได้แพนเค้กก็ได้ เดี๋ยวรอดูนึ่งก่อนค่ะว่ามันจะแข็งตัวไหมถ้าไม่แข็งตัวก็ เปลี่ยนวิธีทำเนาะอันนี้เอาไว้ก่อนนะคะ ร้านขายแป้งก็อยู่ข้างบ้านเรากลัวอะไรโลต้งโลตัสแป้งไม่พอเดี๋ยวเราไปซื้อเพิ่ม เพราะว่าอันนี้กะทินะคะเราก็ใส่กะทิเนี่ยครึ่งขวดละ รู้สึกมันจะเหลวไปหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวถ้ามันอ่อนตัวไปวิ่งไปซื้อแป้งแพนเค้กสักกล่องหนึ่ง เพราะว่าอันเก่าหมดไปแล้วแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปนะ เอฟ ซี เคยทำแล้วอร่อยใส่แป้งแพนเค้กใส่นมสดใส่กะทิใส่น้ำตาลใส่เกลือ อร่อยอันนี้เปลี่ยนจากกล้วยหอมเป็นแค่ตาล มะพร้าวอ่อนข้าวโพด ไม่อร่อยให้มันรู้ไปเออเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเรื่องขนมฝีมืออย่างแต่ว่าอันนี้เนี่ยค่ะชักเริ่มเป็นห่วงแล้วว่าวุ้นตาลเนี่ยมันจะแข็งตัวไหมนะ นี่ค่ะ วุ้นตาลจะแข็งตัวไหมถ้าไม่แข็งตัวก็เดี๋ยวจะ ซื้อวุ้นมาใส่แข็งแน่นอนค่ะผงวุ้นเนาะก็อันนี้เราเปิดตำราโบราณไงบอกว่าให้ใส่น้ำปูนใส ถ้าเกิดใส่น้ำวุ้นใส่เขาบอกมันจะขมอ้าววุ้นตาลขมก็ขมเป็นยาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวดูค่ะถ้าไม่สำเร็จก็ไปซื้อผงวุ้นมาใส่รับรองแข็งแน่นอนแล้วก็ต้มกะทิใส่น้ำตาลโอ้โหรอชมนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนตอนนี้ขอดูฝีมือซิว่า สำหรับนึ่งไปถึงไหนละเออเริ่มฟูแล้วว้ายฟูแล้วว้ายใจเย็นใจเย็น <laughs> อึ่งน้อยไม่เคยย่อท้อจะทำอะไรต้องต้องใส่ใจทำดีไม่ดีเขาว่ากันเพราะว่าไม่เป็นไรนักชิมของเราก็มีอยู่ตั้งสามนะคะบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงนะคะ อาบน้ำก่อนช่วงรอ ร้อนมาก นะคะเนี่ยเนี่ยน้องหมาก็ให้กำลังใจตลอดมะขามถอดลำโพงแล้วนะคะ ให้กำลังใจนี่เหลือใส่ตู้เย็นไว้ไป เดี๋ยวเราก็รู้ว่าวันนี้เราจะได้กินแพนเค้กหรือบ้าบิ่นหรือเค้กอ่ารอนตาลนะจ๊ะนะจ๊ะ ไปไหมกลับไหมลูก อ่ะมะขามมะขามบอกป่ะไปไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวตาม กลับไปเดี๋ยวตามไปอาบน้ำก่อนนะน้องจะกลับบ้านแล้วน้องเบื่อแล้ว มะขามมาเล่นก็อยากเบื่อแล้วบอกกลับบ้านกันอึ่ง อึ่งทำภารกิจเสร็จแล้วเดี๋ยวอึ่งจะได้พักผ่อนนอน เหนื่อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ไลฟ์สดแต่เช้าทำขนมเสร็จเดี๋ยวก็ต้องนอนละยังไม่ได้เดินทางเลยค่ะ ติดภารกิจอย่างอื่น เดี๋ยวค่อยเดินทางนะ เอฟ ซี นะสวัสดีจ้าทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ก่อนน้องมะขาม โอ้รถต่อตากแดดเดี๋ยวเปิดกระจกดีกว่า นมสด ตากรถอีกดีกว่ารถจะตากแดดหรือว่าจะเอาเข้าร่มวันนี้ ลูกหลานกลับหมดแล้วเดี๋ยวเลื่อนรถเข้าร่มดีกว่า โอเคนะคะสวัสดีค่ะ นมสด สวัสดี เอฟ ซี ก่อน อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเมื่อเช้าไปสองคลิป พออากาศร้อนเหนื่อยเลื่อนรถอาบน้ำเปิดแอร์นอนพบกันใหม่นะคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ